สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องน้ำที่ใช้เลี้ยงกุ้งก้ามแดงนะคะ ตอนแรกก็ใช้น้ำประปาเลี้ยงนะคะ น้ำประปาก็ต้องก่อนที่จะนำมาเลี้ยงกุ้งก้ามแดงก็ต้องเปิดทิ้งไว้สองคืนนะคะ ก่อน ซึ่งก็ยุ่งยากพอสมควรนะคะ แต่ตอนนี้ก็ใช้น้ำใต้ดินนะคะ คุณภาพน้ำใต้ดินที่นี่ก็ดีนะคะ ไม่กร่อยมากนะคะ พอเปิดปุ๊บก็ใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนน้ำสองสัปดาห์ต่อหนึ่งครั้งนะคะ ให้อาหารก็วันเว้นวัน แต่ว่าจะใช้วิธีสังเกตนะคะ ถ้ามีเศษอาหารเหลือก็จะไม่ให้นะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้น้ำเน่าเสียนะคะ อันนี้เลี้ยงในบ่อซีเมนต์นะคะ ขนาดกว้างหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะคะ พืชน้ำที่ให้ก็จะใส่ลงไปก็จะเป็นพวกสาหร่ายหางกระรอกนะคะ อันนี้จะเป็นอาหารกุ้งก้ามแดงได้ด้วย แล้วก็จะช่วยเพิ่มออกซิเจนให้น้ำได้นะคะ เพราะว่าออกซิเจนนี่จะเปิดเฉพาะช่วงตอนกลางคืนนะคะ ก่อนหน้านี้ก็เคยให้ผักบุ้งนะคะ เพราะว่าเห็นกุ้งก้ามแดงเขาชอบกินผักบุ้ง แต่ปรากฏว่ามันทำให้น้ำผักเวลาผักบุ้งเน่าเนี่ยมันก็จะทำให้น้ำเน่าเสียเหมือนกันนะคะ ใบตำลึงก็เหมือนกันนะคะ มันทำให้น้ำเน่าเสีย พอน้ำเน่าก็ออกซิเจนน้อยนะคะ กุ้งเขาก็จะขาดออกซิเจนนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เปิดออกซิเจนทั้งวันเนาะ เพราะว่าตอนกลางวันไม่ไม่มีคนอยู่บ้านนะคะ ก็เลยไม่ไม่ได้เปิดออกซิเจนทิ้งไว้ กลัวมันกลัวไฟฟ้ามันลัดวงจรนะคะ เพราะว่าแล้วก็ไม่มั่นใจในคุณภาพของปั๊มออกซิเจน เพราะว่าเป็นปั๊มที่ผลิตจากเมืองจีนเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูอีกบ่อหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นบ่อพลาสติกนะคะ เป็นบ่อพลาสติกขนาดกว้าง เก้าสิบเซนติเมตรนะคะ ซื้อมาในราคา เก้าสิบ บาทนะคะ คุณภาพก็ใช้ได้เลยทีเดียว ก่อนหน้านี้ที่ที่ใช้น้ำประปาเลี้ยงนะคะ ก็ใช้บ่อนี้แหละค่ะ บ่อพลาสติกนี้แต่รู้สึกว่าที่ใช้น้ำประปาเลี้ยงน้ำมันจะเสียเร็วนะคะ ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากให้อาหารเยอะด้วยนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าจะมาแชร์ประสบการณ์เลี้ยงกุ้งก้ามแดงอีกนะคะ สวัสดีค่ะ